สวัสดีครับ ผมชื่อนายคำแพงจันทรมหา ปัจจุบันคือตำแหน่งครู
เราเอาใส่ช่องนี้
ชำนาญการพิเศษ
เรายังไม่ฉีด
บรรจุครั้งแรก วันที่ 1 มิถุนายน ปี 2536 ที่โรงเรียนเทศบาล 2 สามัคคีวัฒนา ปัจจุบันได้ย้ายมา ดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนเทศบาล 3 ช่วงที่อยู่โรงเรียนเทศบาล 2 อยู่ประมาณ 8 ปี ปี 2544 ถึงได้ย้ายมาที่โรงเรียนเทศบาล 3 5 ธันวาคม ความภาคภูมิใจในการทำงานของผม ผมมีความภาคภูมิใจมากที่ได้ทำงานในตำแหน่งครูและเป็นเกียรติอย่างยิ่งของครอบครัว สิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับในการทำงานก็คือเราเป็นครูเป็นเรือจ้างลำหนึ่งที่นำพาลูกๆของเราไปสู่ฝั่งฝันได้สำเร็จ เด็กส่วนใหญ่จะไม่จำคุณครู เพราะว่าเด็ก ออกไปแล้วระดับอนุบาลเด็กจะจำคุณครูไม่ค่อยได้ จะได้รู้จากผู้ปกครองพอมาเจอคุณครูก็จะบอกว่าลูกมีตำแหน่งหน้าที่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งอันนั้นเราถึงได้รู้จากผู้ปกครองก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ผมไปศึกษาที่ปริญญาตรีท่านอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือท่านอาจารย์อุทัยวันแน่นหนานะครับอาจารย์ที่ปรึกษาท่านบอกว่าคำแพง ไอ้หน้าอย่างเธอนี่มันน่าจะไปเรียนเอกเกษตรไม่น่าจะมาเรียนเอกอนุบาลเลยผมยังจำได้ทุกวันนี้อาจารย์ พูดแล้วก็เป็นแรงกระตุ้นและสิ่งที่ผมทำมาทุกวันจนผม ได้สอนระดับอนุบาลจน วัน ที่รับราชการจนถึงปัจจุบันนี้ครับอยากจะฝากอย่างหนึ่งก็คือให้น้องๆรุ่นน้องหรือว่าลูกๆที่อยู่ทำงานขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน อย่าเป็นคนขี้เกียจหนักเอาเบาสู้มีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำงานอย่าย่อท้อหนักบ้างเราก็ทนเอานะคนเรามันไม่มีอะไรที่ดีตลอดไปผมจะถืออย่างเดียวว่าการทำงานอย่าหลีกเลี่ยงอย่าขี้เกียจทำไปพอเสร็จๆนะครับอนาคตข้างหน้าไม่มีใครมองเห็นนะครับมีแต่ผู้ที่เขาจ้างเราหรือผู้บริหารเท่านั้นที่มองเห็นเราว่าเราทำงานยังไงนะครับเกษียณราชการในตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษอายุราชการ 31 ปีกับ 4 เดือนครับผมสวัสดีครับ